เห็ดหลังฝนตกจ้า สวย นี่ดอกหนึ่งค่ะ สวย เห็ดมีน้ำหนักจ้าหลังฝนตก เข้ามาก็เจอแล้วจ้ะป่าเก่า สองดอกจ้ะ สวยจ้า นี่ค่ะดอกหนึ่งจ้า โอ้ยขายังงามๆจ้ะ ถึงจะถึกแทะแล้วจ้ะ พี่น้องเอ้ยฝรั่งมาเกาเก็บก่อนข่อยละจ้ะเห็ด ก็จะไปตัดขา ฝรั่งมาก่อนข่อยห้อยเก็บ เตะเห็ดเล่นก็มีจ้ะเห็ดเบียร์เห็ดหยังมันก็ไปจับ ดกออกเบิดจ้ะ ดอกนึงยังเหลือไว้ข่อยอยู่ <laughs> เขาบ่เห็น ยังเหลือไว้ให้เก็บอยู่ เห็ดถึกฝนพี่น้องละ นักดีขนาดเลยจ้ะ เห็ดถึกฝน <laughs> ผึ้งขาแดงค่ะ เห็ดผึ้งขาแดงพี่น้องจ้ะ ถ้าบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่า ฝรั่งในป่าพี่น้องมาหาเห็ด มันตัดเห็ดถิ่มแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งขาแดง มันบ่กินเนาะมันก็ตัดถิ่มแม่จ้ะเสียดายเห็ด อันนี้ข่อยเอาข่อยมากพี่น้อง มันสิขึ้นอีกรอบนึงนี่ขึ้นสองรอบเลยเด้พี่น้อง พี่ดอกนึงค่ะ สวยๆซ่าๆจ้ะ มันเหลือแต่เห็ดอันบ่จักกินให้ข่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เอาข่อยมาก <laughs> สามดอกค่ะ ไปจ้ะไปจ้าฟ้าวไปมันสิเอาก่อน สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็เข้าป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาซ่าฝรั่งมันเอาเบิดแล้วพี่น้อง มันมาแต่เช้าๆเนาะ ข่อยก็มาสี่โมง เวลาเก่าข่อยพี่น้องมาก็เจอเห็ดแล้วจ้ะ จ้ะ ข่อยเจอแล้วล่ะพี่น้องข่อยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเพราะว่า ฝรั่งมันย่างเอิ้นหากันแหมจ้ะ ข่อยก็เลยว่าสิเฮ็ดวิดีโอเนาะ มันตัดเห็ดถิ่มขาไว้เบิดละจ้ะพี่น้องจ้าเอาละจ้ะขอบคุณหลายๆยอดติดตามแล้วก็ยอดให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะถ้าบ่ได้ยินเสียงหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า <laughs> ในป่าพี่น้องเสียงดังบ่ได้เด้จ้ะ ถ้าข่อยเสียงดังนกสัตว์ป่ามันก็ตื่นแหมพี่น้องอันนี้ก็ มาพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเว้าหลาย เดี๋ยวเขาสิได้ยินว่ามีเห็ด <laughs> จ้ะไปเก็บ ฝนตกพี่น้อง เห็ดมันสิหนัก โอ้ยทากกิน เอาไปตัดขาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยตัดขาให้เบิ่งเด้อ ไปต่อจ้ะฟ้าวฟ้าว เห็ดเผิ่งน้อยจ้ะเห็ดเผิ่งน้ำตาล มันสิออกฝนตกสิพี่น้อง พี่ดอกนึงค่ะ เนี่ยเห็ดอันนี้แซ่บจ้ะ สูตรมันก็สิดำ จ้ะ ไปต่อจ้า เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งน้ำตาลพี่น้องนี่ เขาบ่เอาเขาก็เหลือจังซี่ล่ะจ้ะเขาเอาแต่เห็ดเผิ่งหวานพี่ดอกนึงค่ะ จ้ะ เขาเจ้าตัดใหม่พี่น้องเอ้ย สวยพี่น้องนะนี่แต่มัน ใหญ่เห็นบ่ใหญ่เท่าเห็ดเผิ่งนะ เผิ่งหวาน ไปขออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คือเขาบ่เห็นก็บ่รู้จ้ะ เขาเจ้าตัดใหม่พี่น้องเอ้ยพี่ดอกนึงค่ะ หม่องเก่าเลยพี่น้อง พี่ดอกนึงค่ะ เฮ้ยดอกนึงพี่น้องจ้า ดอกนี้ <laughs> ถึกแทะ เห็ดคือจังมันสีบ่มีแล้วพี่น้อง ดอกนี้ไปแล้ว เอาคือเก่าจ้ะแต่ดอกไปตากแดด เห็ดข้าวจีจ้ะ ออกอีกรอบพี่น้อง เพิ่นเก็บวางต้นปี นี่แฝดแฝดอ่าแฝดพิษไหมพี่น้อง ถ้าบ่รู้จักอย่าเก็บเด้อพี่น้องจ้าข้อยศึกษาเห็ดมา สามสี่ ปีแล้วจ้ะข้อยมาอยู่นี่ ตัวนี้กินได้จ้ะ ค่ะ ขามันจะออกชมพูจังซี้จ้ะเห็นบ่ค่ะ แต่ผู้ใดบ่รู้จักอย่าเก็บเด้อจ้ะ ตัวนี้ส่วนตัวมักแซ่บจ้ะเห็ดข้าวจี่จ้ะ ฝรั่งเอิ้นหยังเดี๋ยวข้อยสิแปะชื่อนะพี่น้องนะถ้าข้อยบ่ลืมนะจ้ะ ไปจ้า ดอกหนึ่งจ้า <laughs> เห็ดหลังฝนตกพี่น้องงาม มันได้น้ำมันจ้ะ สวย เก็บค่ะเก็บบ่หลาย <laughs> บ่หลายเดี๋ยวเขามาเอาน้ำพี่น้องเอ้ย สวยๆเลย ใกล้ๆกันเนี่ยมาเห็น กุ๊กกูมาหาฉันซะดูดี มาให้เก็บซะพี่น้องนี่เห็ดขอนสนค่ะ เห็ดขอนสนเริ่มออกแล้วจ้ะ นี่ แต่บ่เอาหรอกจ้ะหลายชนิดแล้วเห็ดข่อยเอา จะเอาแค่สามชนิดมื้อนี้ จ้ะไปจ้ะ มึงเล่าหลี่ข่อยจ้ะ กุ๊กกู เล่าหลี่ข่อยงามบ่จ้ะ เห็ดหลังฝนตก โอ้ยมือมือนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เนี่ย สวยสวย สวยๆเลยจ้า พี่น้อง คือหลอดสายตาคนจ้า นี่ ทางยางเลยเด้อพี่น้อง บนกระเป๋าข่อยข่อยเห็นเราเธอเลย เอาคือหลอดสายตา อืม สวยพร้อมจ้ะ ว้า ขานี่งามเลยจ้า โอ้ย ไปต่อไปต่อจ้า ฟ้าวฟ้าวเนาะ ผึ่งขาแดงค่ะ หม่องเก่าพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะขา ธาตุ ขอ ขอสละ <laughs> สวยๆจ้ะ เขาเจ้าก็เหลือไว้ข่อยจ้า <laughs> งามจ้ะดอกนี่ถ่ายรูปก่อน จักติดบ่ติด สาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บค่ะ เก็บเก็บ เห็ดสวยๆพี่น้องเอ้ยหลังฝนตก อ่า เหลือไว้ข่อยเก็บอยู่ <laughs> ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เพิ่นก็นึกว่าบ่เหลือไว้ข่อยเก็บเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย สวยๆตั้งเธอเลยอยู่ในห่ม ดอกนี้สงสัย โอ้ยขึ้นล่าแล้วค่ะไม่เอาค่ะ ไปจ้า เห็นเห็ดบ่พี่น้อง อำพรางโตดีขนาด พุ่นดอกหนึ่งค่ะ เฒ่าแล้ว บ่ได้มาสามสี่มื้อพี่น้อง จักได้บ่ได้เด้อดอกนี้บัดนี้ โอ้ย ขาแน่นอยู่ค่ะ โอ้ย ข้อยสิไปตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเสื้อเพิ่น ถูกแทะไปแล้ว อำพรางโตดีขนาดเห็ด เจอแล้วค่ะ สวยเลยจ้ะ อ่าสวยจังเลยดอกเนี่ย ถ่ายรูปหน่อยเด้อ สวยๆๆ ข้อยอันถ่ายซ่าวิดีโอ ค่าถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ ความงามโอ้ย แทะถึกแทะ แทะแทะ ติดคอนใหม่เธอเลยพี่น้อง โอ้ย ออกได้บ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ละ <laughs> ติดคอนใหม่จ้ะ ขาใหญ่อยู่แล้วจ้ะ แม่กระเด็นเลยพี่น้อง ใหม่มันพี่น้อง กระเด็นเลยค่อยงัด เฮ้ยเห็ดจ้ะว่าบ่ได้ได้อยู่เด้อจ้าเขาก็เหลือไว้ข่อยอยู่ ไปต่อจ้า เจออีกแล้วจ้า ดอกน้อยๆตุ๊ มีดอกหนึ่งค่ะ ถ้าเบิ่งบ่ผิด บ่แม่นจ้ะ บ่แม่นเห็ดหน้างัว เจอแล้วจ้าดอกหนึ่งน้อยๆสวยว่าจ้าล่ะถึกฝนสวย เฮ้ย ตุมุ หนึ่งใกล้ๆกันจ้ะ ตาข่อยบ่เห็น กำลังขึ้นเลยพี่น้อง เขาแนมบ่เห็นนะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ทากทาก ไปไป ย่างเลยค่ะ มีคนเห็นเรา แตกต่างเนาะค่ะเนาะเห็ดจากฝนตกกับบ่ฝนบ่ตก ได้น้ำดีเลยจ้ะ เนี่ย จ้า เห็ด อยู่ฝั่งฝั่งคลองน้ำไหลจ้ะ โอ้ยเศร้าแหบๆข่อยเมื่อย ไปจับแอวเรา สิค่อยๆย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่คลิปวิดีโอยาวก็ต่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนึงได้สองสามคลิปมันได้ค่อยจ้ะ ไป เอาเห็ดกัน บานเพอเวอร์คือบ่มีไผเห็นเราว่ะพี่น้อง เสาเงียบเงียบ มามา น้องเห็ด เรื่องมันเถ่าจ้ะ ข่อยก็เอาพี่น้องเอาไปตากแดด เอาเก่าจ้ะ ไปต่อจ้า เฮ้ยดอกหนึ่งพี่น้อง ข่อยเบิ่งขาม ไปแล้วจ้ะ แต่เขาเห็นดอกนั่น เห็นดอกนั่นเนาะ มาจ้ะ เจอแต่เห็ดบานๆพี่น้องมื้อนี้ข่อย บานเก่าพี่น้อง ตัดขากันเด้ อย่างมาหน่อยหนึ่งก็เห็นจ้ะ ถือแทะ อย่ามาซะ ถือแทะ ดอกหนึ่งค่ะ หลังกระเป๋าก่อน ที่เก่าเลยพี่น้องเอ้ย สองดอก ตัดขาพี่น้อง กล้องพี่น้องเอ้ย อ้ายดอกหนึ่งจ้า ขาสวยจ้า ป่านี่ เสียงเศร้าเงียบเงียบ มวนคนเดียวเลยพี่น้องเก็บเห็ดก่อน สวยไหมคะ มาพี่น้องมันตัดขา เป็นยังก็บ่ตัดขาเบิ่งวันพี่น้องจ้า เครื่องตัดใหม่ก็เจ้าตัดใหม่มาจ้า มันดัง เนาะ พี่น้องจ้า เฮ็ดได้น้ำมันสิบ่ค่อยดังปานใด <laughs> สิบ่ดังฉับๆเนาะพี่น้อง นี่เอาห้างเพิงออกค่ะ ใส่ได้คือเก่า <laughs> ห้างเพิงนี่อมน้ำดีขนาดเลยพี่น้อง ครึ้มจักหน่อยพี่น้องจ้า ตัดออกอันไหนบ่งามพี่น้อง สวยค่ะ ใส่ถุงพี่น้องเป็นหยังก็คือบ่ใส่ตะกร้าคือหมู่ติ ทางข่อยย่างเป็นทางภูเขาพี่น้องจ้าสั้น บ่สะดวกถือตะกร้าพี่น้อง ใช้ถุงผ้าแทน เนาะดอกนี้สวย คลิปนี้ยาวเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆจะได้เข้าป่าพี่น้องอาจจะสองคลิปสามคลิปคือเก่าแล้วพี่น้อง อืม เอาห้างเผิงออกค่ะ ห้างเผิงบ่สวยจ้ะ แม่งกินเห็นบ่ค่ะ ตัดออกเลยพี่น้องเด้อไปห่อนเฮียนพี่น้องโอ้ยโทษไปหอดเฮียนเนี่ยบ่เหลือค่ะ หนอนกิน บ่แม่นว่าเขาตัดถิ่มเบิดอีหลีเด้อจ้ะ มันเหลืองสิมันกินบ่ได้เลยพี่น้องเนี่ย บางคนเขาเจ้าก็เอาไปตากแดด เบิ่งดอกน้อยนะบัดนี้ เฮ็ดอันถืกน้ำสิสกปรกแน่พี่น้องจ้าฝนตกมันสิสกปรกเนาะ ปัดออกยากมันติด อันเก็บมานี่แหละพี่น้องมื้อเช้าแต่เช้า ต่างเช้าเมื่อยเนาะ ต่างนั่งเช้าเมื่อย หม้องเก่าข่อยล่ะพี่น้องข่อยมานั่งตัดเห็ดตลอดหม้องนี้ อันนี้ก็เอาออกพี่น้อง ใส่ได้อยู่ ดอกสวยๆ ฝน เฮ็ดถืกฝนมันสิบ่ค่อยกรอบเลยจ้ะยามตัดสิบ่ดัง บ่ดังฉับฉับฉับ <laughs> สวย มันติดพี่น้อง ประมาณนี้นะจ้ะไปเล็มใหม่ เปียกน้ำ เอาห้างเพิงออกก่อน นี่เหลืองค่ะ คือเหลืองแล้วเนาะบาด ขึ้นลา ตัดออกจ้ะอันไหนมีลา เมื่อยเศร้าเมียพี่น้อง อันนี้เหลืองพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นมั้จ้ะ ตัดออก แมงแทะแมงกินเรา ฝนตก นี่น่าจะขึ้นก้อนฝนตกนะพี่น้อง แต่ฝนตกดีเนาะพี่น้องเอ้ยขาเปื่อยเบิดจ้ะ อันนี้ <laughs> มาประทันสภาพเห็ดจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเสียดาย จะสวยนะคะดอก ก็ไปเริ่มใหม่พี่น้องมันเปียกอยู่ พวกเจ้าเห็นเห็ดบ่พี่น้อง ข้างหน้านั่นเป็นเห็ดพิษเด้อพี่น้อง เธอเลยอยู่ โอ้ยจักเห็นบ่เห็นโทษเด้อพี่น้องใดอัน ตั้งกล้องตัด บ่เห็น อันนี้ได้มื้อเช้า ได้ก้อนหมู่เลยเนี่ย อันนี้ได้ในขอนไม้ แปรแตดอยู่พี่น้อง ได้ในขอนไม้ ขอสิต่อคลิปสองเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปตัดขานี่ละ ว่ายาวคือเก่าเนาะวิดีโอ โอ้ยจะเห็นบ่เห็น คาตะเว้า ปาดอันนี้แหม อมน้ำค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ดอกบ่มีแมงค่ะ ละหังเผิงอมน้ำค่ะ ตัดออก มึงพี่น้อง อันนี้ทากได้พี่น้อง ทากสังหารเรา ไปตากแดดค่ะ ดอกน้อยๆก็หลายแต่พี่น้อง คลิปตัดยาวแล้วพี่น้องเอ้ยขออนุญาตตัดเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเดี๋ยวเขาเจ้าเอาเบิดก่อนข่อย ตัดให้เบิ่งซ้ำนี่นะจ้ะ